สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญหนึ่งบาทองค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญหนึ่งบาทปีพศนี้นะครับท่านไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับเป็นเหรียญที่ผลิตเยอะพอสมควรครับ แต่มันมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งครับท่านผมจะบอกพี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านว่าความพิเศษนั้นคืออะไรและราคาจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ สำหรับเหรียญหนึ่งบาทปีพศนี้นะครับท่าน พูดง่ายๆก็คือครับ ผมมีอยู่ประมาณสิบกว่าเหรียญครับแต่ไม่ไม่ ไม่ใช่พศเดียวกันนะครับท่านรวมกันหมดเลยครับไม่รู้ว่าพศไหนมั่งครับที่ว่ามีแบบนี้ครับท่านหายากมากนะครับกว่าจะเจอได้นี่ อยู่พันพันเหรียญเนี่ยที่ผมดูอยู่นะครับ พันกว่าพันกว่าเหรียญด้วยซ้ำครับจะเจออยู่เหรียญหนึ่งหรือสองเหรียญประมาณนั้นครับท่าน ไม่ใช่ว่าจะเจอได้ง่ายๆเลยนะครับขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านดูไปเรื่อยๆนะครับว่ามันเป็นลักษณะแบบไหน มันทำไมถึงราคาสูงขนาดนั้นครับท่าน พันกว่าแปดร้อยถึงหนึ่งพันบาทเลยนะครับถ้ามีนะครับท่านถ้าเป็น ยู เอ็น ซี ยิ่งแพงกว่านั้นอีกแต่นี่เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้แล้วนะครับสำหรับปี เหรียญนี้นะครับท่านไม่เกี่ยวกับปีพศนะครับขอให้เป็น แบบนี้แค่นั้นแหละ ท่านได้เงิน พันแน่นอนเลยครับท่าน เรามาดูลักษณะของเหรียญนะครับเนี่ยนี่ครับถึงเหรียญเล็กก็จริงครับแต่เห็นคมชัดเจ๋วมากครับไม่ยังไม่ได้ทำการล้างนะครับยังเงาวับขนาดนี้ท่านคงจะรู้ว่ามันเหมือน เหรียญแบบไหนครับท่าน เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็เช่นเดิมครับภูมิพลอดุลยเดชสวยงามมากนะครับตัวหนังสือชัดเจนเลยครับเนี่ยตัวใหญ่มากครับ ส่วนด้านหลังก่อรัชกาลที่เก้าครับท่านเรามาดูบรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับเนี่ย สวยงามการนะครับเนี่ยพลิกขึ้นมายิ่งเงาครับสวยงามการนะครับบรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับ คมชัดแจ๋วเอาการนะครับนี่แบบนี้ ไม่มีรอยไม่มีรอยขีดข่วนให้เห็น เลยครับท่านแบบนี้สมบูรณ์แบบมากนะครับ มาดูขอบเฟืองเหรียญนี้ครับ นี่ครับโอ้ยสุดยอดเลยครับเนี่ย เห็นขอบเฟืองสวยงามมากครับนิกเกิล คิวโปนิเกิลล้วนๆเลยครับเนี่ยดูสิครับ สวยงามกันนะครับถ้าผสมเหล็กนี่แม่เหล็กต้องดูดติดแต่เหรียญนี้ดูดดูดไม่ติดแน่นอนครับท่านก็มีรอยบุบรอยบี้อยู่นะครับท่านแต่ไม่เยอะครับท่าน มาดูด้านหลังนะครับเนี่ยเป็นปีพศอะไรเอ่ย ประเทศไทยพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ครับท่าน ผลิตเยอะพอสมควรนะครับ ผลิตเยอะพอสมควรครับสามร้อยกว่าล้านเหรียญครับท่าน ส่วนตรง กลางนี่คือหนึ่งบาทไทยแล้วก็หนึ่งบาทอาราบิกครับส่วนด้านล่างนี่ครับคือเป็นวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับท่านนี่ก็เจดีย์วัดพระศรีรัตนครับนี่ครับ สูงอย่างนี้สวยงามกันนะครับเนี่ย เสียอย่างเดียวครับนี่เป็นพระช่อฟ้าสั้นครับถ้าช่อฟ้ายาวเดี๋ยวราคาจะดีกว่านี้ครับดูดีนะครับสั้นครับดูด้านนี้ก็ได้ครับสั้นครับ ยาวต้องยาวกว่านี้ครับนี่สั้นนะครับ ผมจะมาบอกครับ ว่าเป็นเหรียญแบบไหนใช่ไหมที่มีราคาสูงนะครับ ท่านเคยเห็นเหรียญที่ เป็นเหรียญขัดเงาไหมครับ มันจะเป็นลักษณะแบบไหนนี่ครับ เป็นแบบนี้เองครับท่านนี่ครับเป็นเหรียญขัดเงาครับ สังเกตดีๆนะครับทั้งๆที่ยังไม่ได้ทำการล้างและยังเงาวับขนาดนี้ครับดูสิครับเนี่ย เงาวับแบบนี้ครับไม่ว่าด้านหน้าด้านหลังครับนี่ครับ เห็นเป็นเหลี่ยมเงาวับเลยนะครับนี่ครับ แบบนี้ราคาดีนะเนี่ย ตอนนี้ตกอยู่ที่เหรียญละ แปดสิบบาทเอ้ยแปดสิบพูดผิดอีกแล้วครับท่าน แปดร้อยบาทถึง หนึ่งพัน บาทเลยครับเนี่ยถ้าใครมีนะครับท่าน ต้องสมบูรณ์แบบแบบนี้ครับท่านแปดร้อยบาทได้ชัวร์ครับแต่ว่า ถ้าเป็น ยู เอ็น ซี ไม่ต้องพูดถึงครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง สองพัน ไปแล้วครับท่านถ้าเป็น ยู เอ็น ซี ถ้าขัดเงาครับเหรียญนี้ยังไม่ได้ทำการล้างยังเงาวับขนาดนี้ถ้าทำการล้างแล้วครับท่าน ท่านเปรียบเทียบดูแล้วกันว่าราคามันไปไกลขนาดไหน ดูเหรียญบาทเหรียญอื่นก็ได้ครับผมจะเปรียบเทียบให้ดูครับเป็นพระเศียรเล็กพระเหรียญบาทนี่ครับที่ดำปีอย่างนี้ครับเห็นไหม มันเงาตรงไหนไหมครับเนี่ยไม่มีครับมันปีเป็นปีพศอะไรเอ่ยอันนี้สี่สิบเจ็ดครับ ดูสิครับมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ตัวหนังสือก็จะเล็กมากมากเลยครับท่านนี่ครับตัวหนังสือจะเล็กมากเลยครับ ส่วนเหรียญนี้เนี่ยตัวหนังสือใหญ่มากครับเนี่ยดูสังเกตดูดีครับเนี่ย ตัวหนังสือจะใหญ่มากครับนี่ครับตัวหนังสือจะใหญ่มากครับเนี่ย ส่วนเหรียญนี้ครับ นี่ครับตัวหนังสือจะเล็กนิดเดียวครับเนี่ย นี่ครับ ดูใกล้ก็ได้แค่นี้ครับส่วนเหรียญตัวนี้ ดูใกล้ก็เห็นชัดเจนเลยครับนี่ครับภูมิพลอดุลยเดชนี่ครับ ส่วนเหรียญนี้ภูมิพลอดุลยเดชดูใกล้ๆกันเลยครับเนี่ย นี่ครับมันก็จะได้ลักษณะนี้ครับ แต่มันจะชิดกันกว่าเหรียญนี้ครับเหรียญนี้จะห่างกว่าครับนี่ครับนี่ห่างกว่าเลยครับเห็นชัดเจนเลยนะครับเนี่ย ตัวหนังสือครับ นี่แหละครับราคาครับ เปรียบเทียบกันสองเหรียญนี้เลยครับท่านจริงอยู่เป็นปีคนละปีพศกันครับแต่อย่าลืมนะว่าเป็นเหรียญลักษณะเดียวกันครับ เหรียญหนึ่งบาทเช่นกันครับท่านนี่ครับ เหรียญด้านล่างนี่ตัวหนังสือจะห่างกว่าครับนี่ครับดูดีๆนะครับห่างกันครับ ส่วนด้านบนนี่จะใกล้ชิดกันมากครับเห็นไหมครับ ใกล้กันมากครับเลยเกือบชิดกันเลยครับท่าน แต่เหรียญนี้ห่างมากเลยครับ ไม่พูดอะไรมากมายครับง่ายๆนี่ครับเนี่ย เปรียบเทียบง่ายๆครับเนี่ยทำไมกล้องเป็นอย่างนี้เนี่ยครับ มาดูตรงตัวพอพานสระอูนี่ครับ นี่ครับ ตัวภูนะครับเหรียญด้านบนนี่ เป็นเหรียญที่ไม่ได้ขัดเงานะครับนี่ครับตัว โอ้ยเนาะ นี่ครับ พอต้องพอสระอูกับมอมานี่จะชิดกันเลยครับตรงนี้ครับแต่ด้านล่างนี่เห็นชัดเจนครับเห็นไหม ห่างกันเยอะๆมากเลยครับท่านแบบนี้นะครับเป็นเหรียญขัดเงาที่ราคาดีมากครับ ตกเหรียญหนึ่งนี่อยู่ที่ แปดร้อยถึงหนึ่งพันบาทครับท่านถ้าใครมีนะครับทำการล้างเรียบร้อยแล้วส่งไปให้เขาประเมินราคานะครับ